สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูแนนในวิชาสุขศึกษาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่และความสำคัญของระบบกล้ามเนื้อไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาขอทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะครูแนนก็พาเด็กๆมาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเจอแต่ฉากสีเขียวๆอาจจะเบื่อกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็เลยพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เพื่อให้การเรียนของเราเนี่ยสนุกสนานมากยิ่งขึ้น และถ้าใครอยากให้ครูเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแบบไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญและประเภทของกล้ามเนื้อไปแล้วนะคะ ครูเองก็อยากรู้ว่านักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรในการดูแลกล้ามเนื้อให้ทำงานได้ตามปกติ การปฏิบัติตนเพื่อทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้เป็นปกติมีอยู่สามปัจจัยหลักๆด้วยกันค่ะ เด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง ใครคิดออกแล้วตอบได้เลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ และที่นักเรียนตอบมานั้นถูกหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยแรกนะคะ ก็คือเรื่องของอาหารการกินนั่นเอง สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย และปัจจัยสุดท้ายก็คือการใช้กล้ามเนื้อของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงปัจจัยแรกก่อนนะคะ เรื่องของอาหารนั่นเองค่ะ เอ๊ะ นักเรียนจะต้องเลือกรับประทานอาหารอย่างไรคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปเล่นเกมสนุกๆกันดีไหมคะ เกมนี้นะคะมีชื่อเกมว่าหัวหรือไหล่ และกติกาของเกมนี้นะคะ ก็คือคุณครูจะมีรูปภาพมาหามาหาร อาหารมาให้นักเรียนนะคะ จากนั้นคุณครูจะให้นักเรียนเลือกว่าอาหารชนิดใดมีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยคุณครูจะมีตัวเลือกมาให้สองตัวเลือกนะคะ ก็คือข้อกอและข้อขอ ถ้านักเรียนคิดว่าตอบข้อกอให้นักเรียนเอามือจับที่หัว แต่ถ้านักเรียนคิดว่าตอบข้อขอให้นักเรียนเอามือจับที่ไหล่ ง่ายไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เดิมนะคะ ใครที่ตอบถูกรับคะแนนไปเลยค่ะ ข้อละหนึ่งคะแนน งั้นเราไม่รอช้านะคะ ไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาพแรกคือนม ภาพที่สองคือน้ำอัดลมค่ะ นักเรียนจะเลือกกอหรือขอคะ กอหรือขอ ตอบอะไรคะ นมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเอามือจับที่อะไร หัว ใครตอบถูกรับไปเลยค่ะ หนึ่งคะแนน ไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อสองนะคะ กอ แอปเปิ้ล ขอ มะม่วงดอง หัวหรือไหล่ ข้อนี้ตอบ หัวหรือไหล่ ไหล่หรือหัว หัวหรือไหล่ หัวค่ะ แอปเปิลใช่ไหมคะ ถ้าเป็นของดองของหมักของดองเนี่ยคือไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะเลือกผลไม้สดมากกว่าผลไม้แช่อิ่มหรือผลไม้ดองค่ะ ไปดูข้อต่อไปเลย แล้วมาถึงข้อที่สามค่ะ ก็ ข้าวผัดหมู ขอ ข้าวขาหมู หมูเหมือนกัน แต่จะเลือกหมูอะไรคะ ข้าวผัดหมูหรือข้าวขาหมู เลือก ข้าว ผัดหมูถูกต้องค่ะ ข้อนี้จับหัวนะคะ เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะว่าข้าวขาหมูมีปริมาณคอเลสเตอรอลเยอะนะคะ หรือมีไขมันเยอะนั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนจะเลือกอะไรระหว่างอาหารที่ทำมาจากสีสังเคราะห์ หรืออาหารที่ทำมาจากสีธรรมชาติ นักเรียนจะเลือกอะไรคะ คำตอบคือ หัวหรือไหล่ หัวหรือไหล่ คำตอบคือ อาหารที่ได้จาก สีธรรมชาตินั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรคะนักเรียน เพราะว่าไม่มีอันตรายนะคะ สีที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นสีเขียวเราจะได้มาจากใบเตย สีเหลืองได้มาจากฟักทอง สีม่วงได้มาจากดอกอัญชันนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงกิจกรรมเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ นักเรียน เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าหากเราต้องการดูแลระบบกล้ามเนื้อ เราต้องเน้นกินอาหารประเภทใดคะ ประเภทโปรตีนถูกต้องเลยค่ะ อาหารประเภทโปรตีนมีอะไรบ้างคะ ได้แก่ เนื้อสัตว์ จะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ ได้หมดเลยนะคะ นอกจากเนื้อสัตว์แล้วมีอะไรอีก นม ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไข่นะคะ รวมไปถึงพวกถั่วเมล็ดแห้งต่างๆด้วย อันนี้ก็จะเสริมสร้างพวกโปรตีนนะคะ ซึ่งอย่างที่นักเรียนรู้กันดีนะคะ ว่าโปรตีนก็จะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเน้นที่อาหารประเภทโปรตีนได้แก่อะไรนะคะ เนื้อ นม ไข่ ถูกต้องเลยค่ะ มาถึงปัจจัยที่สองกันบ้างนะคะ ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราควรออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์ละกี่ครั้ง ถูกต้องค่ะ สามถึงห้า ครั้งนะคะ ใช้เวลาครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง กิจกรรมที่นักเรียนสามารถทำได้ง่ายๆ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ นักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนสามารถออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้ เช่นอะไรคะ การออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านก็อย่างเช่นการวิ่งนะคะ วิ่งเหยาะๆ หรือการเดินรอบสนามก็ได้ค่ะนักเรียน หรือถ้าจะทำอยู่ในบ้านนะคะ ที่มีพื้นที่บริเวณจำกัด อย่างเช่นการวิดพื้น การซิทอัพ อันนี้ก็ทำได้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยนักเรียนอย่าออกกำลังกายจนหักโหมจนเกินไป เพราะอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เพราะอาจจะทำให้กล้ามเนื้อของนักเรียนได้รับการบาดเจ็บนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลย ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มออกกำลังกาย นักเรียนจะต้องทำอะไรก่อนคะ ต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อลดการบาดเจ็บระหว่างที่เราออกกำลังกายนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกปฏิบัตินะคะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อที่ถูกวิธีกันนะคะ จะมีอะไรบ้างนักเรียนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
การยืดกล้ามเนื้อเป็นสิ่งจำเป็นที่ควรทำก่อนและหลังออกกำลังกาย เพื่อช่วยป้องกันการบาดเจ็บ แต่ไม่ใช่เฉพาะเวลาออกกำลังกายเท่านั้นนะครับ เพราะการยืดกล้ามเนื้อยังมีประโยชน์ต่างๆอีกมากมายต่อร่างกาย ประโยชน์ของการยืดกล้ามเนื้อ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ช่วยลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย หรือลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยป้องกันการบาดเจ็บจากการยึดของเอ็น ข้อต่อ และกล้ามเนื้อ และยังช่วยป้องกันอาการของโรคข้อติด และข้อเสื่อมอีกด้วยนะครับ หลักปฏิบัติในการยืดกล้ามเนื้อ ควรทำการยืดกล้ามเนื้อก่อนและหลังการออกกำลังกายทุกครั้ง ควรทำการยืดกล้ามเนื้อจนกระทั่งถึงจุดที่รู้สึกตึง แล้วหยุดนิ่งค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที ไม่ควรเคลื่อนไหวในลักษณะกระตุก กระชาก ในขณะทำการยืดกล้ามเนื้อ ไม่กลั้นลมหายใจในขณะทำการยืดกล้ามเนื้อ ควรทำการยืดกล้ามเนื้อเป็นประจำทุกวัน หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ข้อควรระวัง การยืดกล้ามเนื้อจะไม่ทำให้เกิดอาการปวดหรือเจ็บ หากมีอาการดังกล่าวแสดงว่ายืดมากเกินไป และผู้ป่วยกลุ่มที่มีปัญหาข้อต่อไม่มั่นคง หรือผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทำการยืดกล้ามเนื้อนะครับ ศูนย์โรคกระดูกและข้อ โรงพยาบาลธนบุรี
แล้วมาดูปัจจัยข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อ นักเรียนจะต้องใช้กล้ามเนื้อให้ถูกวิธี แล้วก็ไม่ยกของหนักจนเกินไปนะคะ และที่สำคัญก็ห้ามเหวี่ยงแขนหรือดึงแขนกันแรงๆด้วยค่ะ เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บได้นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการยกของที่ถูกวิธีมาฝากกันด้วยนะคะ จากภาพนะคะ ซ้ายมือของนักเรียน อันนี้คือการยกของที่ผิดวิธีค่ะ ส่วนภาพขวามือของนักเรียนจะเป็นการยกของที่ถูกวิธี เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะคะ ซึ่งหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อของนักเรียน และอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูมีการบ้านมาให้นักเรียนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ค่ะ โดยคุณครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียน และเหมือนเดิมนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปและอัพลงในอัลบั้มได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย